เอ๊ะหมดแล้วเลย ว้าหมดแล้ว อะไร อ้าว อ้าวมาดิเอ้ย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 
ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะแต่กี้นะเสียงอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะ พอดีว่ามือมัน ไปโดนไอ้เหี้ยนี่ก็รอบล็อกอย่างเดียวนะมึงเก่งก็เหรอฮือเหี้ยเก่งจริง นี่สันขึ้นมาทำไมนะ ใครวะคุงโอ้ไปถือ เฮ้ยใครวะคุง นายน่ะเป็นใครเลยใครวะคุง ประกาศที่2 บาท3 บาท4 บาทพูดเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้ยกดผิด เอาละครับสวัสดีครับเรากลับมาอีกครั้งภาพที่คุณเห็นตอนนี้คือพวกมันใหม่อีกแล้วเห็นไหมน่ะ พวกมันนี่มันผมเป็นหนี้มันจริงๆนะเว้ย มาบ่อยๆ กูเลยงึดละงอบข้อหวานน้ำตาลส่งยมฟาดที่เลย แล้วครั้งนี้เราจะลงไปข้างล่างกันนะครับ เอาละไปต่อกันเลย รอคนอยู่ผมรอคนอยู่แป๊บหนึ่ง เอาละแค่นี้ก็น่าจะชนะแล้วล่ะ ของเท่านี้ แป๊บหนึ่งรอคนก่อนลูก รอกำลังเสริมอยู่ วอหนึ่งเรียกว่าสอง มึงช้าว่ะต้องเดินไปรับเองไปเนี่ย มาหามา เอาละ700ไม่สู้ดีกว่าเนาะ ยังไงเราก็ชนะอยู่แล้วแหละ เราทำงานรีบหน่อย ถ้าเกิดเราไม่รีบนี่ เดี๋ยวเก็บของก่อน เก็บไม้หมดมีค่าเอาไปขาย ถ้าเกิดเราไม่รีบมีหวังได้เป็น100 EP แล้วสถานการณ์ตอนนี้ของเราคือ อาการป่วยนั้นก็ยังไม่หายดี บ้าเอ้ย ซาร่า เอาละผมจะยึดมันเลยให้มันจบไปว่ะข้างล่างนี่ ไม่สนพามาก กูพาอย่างเดียวอ่ะ เข้ามาสิจะมาจะคุยศอกมา ล้อเมือง ไม่ว่าอะไรจากมาเราก็จะไม่ถอยนะนักรบ เราจะเม้มไหมนะ ปฏิเดือนเป็นพันอย่ามานะ ถ้าเดือนเป็นพันมานี่ สวัสดีครับแม่กลับบ้านก่อนนะ <laughs> รอได้แต่รอนะ ตัดได้เลยปะ เอาละ มันถึงเวลาที่เราจะบุกแล้วล่ะ เรายื้อนานไม่ได้เลยตอนนี้ โดนแท้ปะ เอาละบุกตามปกติลูก ยังไงพวกมันก็ชนะเราไปได้ดิ พี่น่ะเดี๋ยวเขาไปชาร์จจ้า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  โอ้เจ็บคอว่ะ เดี๋ยวจะจัดให้ลูก โอ้ยแม่นมากแม่นมากแม่ โอ้ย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  สวนมีสวน ไม่น่าจะยากนะ เข้าไปเลยอย่ากลัว มันมืดๆแต่ว่าพี่มองไม่เห็นนะพี่ฟาดมั่วเฉยแล้ว มาแล้วเอาเก๊กกินเก๊ก นี่แหละ ถอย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  เอาบล็อกเหรอดาบของแกน่ะ มันช้ากว่าฉันมากอุ้ย ไม่เจ็บไปสักนิด อะไรวันนี้เกาะพี่เป็น ดีนะเกาะเรามันดีน่ะ ฟันไม่ค่อยเข้าเลย เอาดิเอาดิเอาดิ ก็บอกแล้วไงดาบของแกน่ะมันช้าไป แต่มันมืดมากเลยอ่ะ <laughs> ไม่รู้เลยโดนไม่โดนกูฟาดมัวแล้วตอนนี้นะ อะไรอะไรหำฮือต่อไป ไม่ดูไม่ดูไม่สนกูเลย มืดมากมืดมาก มืดมาก เจ็บคอ ใครใคร ใคร มึงใคร เดี๋ยวแปลกๆแล้วทำไมคนเราหายวะ แปลกๆแล้วลูก อย่าเอ้ยเอาตามมาตามมาตามมา อะไรตามมาสิ มึงกล้าวิ่งถึงบ้านปะล่ะ ฮือ ฮือ เอาถอยถอยถอยเอา ไปไหนไปไหนดูไปไหน เออใครไม่ยิงวะเฮ้ย
16 นัด ความแม่นอ่ะ ยิงมั่วๆก็โดนนะ สาว เฮ้ยเอ้ยเกาะ เอ้ย แสบคอละ ไม่ไหวจริงวะ ผมรู้สึกได้ว่า เป็นหวัดนั้น มันทำให้เราลำบากเหลือเกินแสบคอมากเลยตอนนี้นะ เป็นเพราะจ้าจ้าจ้าช่วงแรก แสบคอมากเลยนะ ตอนนี้ ผมคิดว่าเราจะแพ้หรือเปล่านะทำไมเราคนน้อยกว่าวะ มันแปลกๆนะหำยายฉันต้องโชว์แล้วกันละ กินข้าว อะไรออกมาสิออกมาก็ตายเองตัวน่ะ เอ๊ะหมดแล้วเลย ว้าหมดแล้ว อะไร อ้าวมาดิเอ้ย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 อ่านออกแกน่ะ ใครเป็นยิงหัว บอสมันตายลูกเอาเลย เฮ้ย ป่าชิบหายเลยอ่ะ ก็มาสิ ฮือ ใครจะแพ้ใครจะชนะวะตอนนี้น่ะฮือ เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวนะ เอ้าจิบหายแล้วกดผิด ก็ว่าอยู่ทำไมนี่มันแดงๆว่าเปลี่ยนเสียงกัน
แป๊บนึงพี่ผมกดปุ่มเปลี่ยนเสียงก่อนเหี้ย ก็ว่าอยู่ ทำไมปุ่มนี่มันแดงๆวะ เขาด้านหน้าเลยเหรอวะ เดี๋ยวพี่ด้วยลูก พี่พามาเต็มเลย ของฝากนักกอล์ฟช่วงนี้นะ ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะแต่กี้นะฮะเสียงอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะ พอดีว่ามือมัน ไปโดนไอ้เหี้ยนี่ก็รอบล็อกอย่างเดียวนะมึงเก่งก็เหรอฮือเหี้ยเก่งจริง อุ้ย โอ้โห มันเยอะเนาะ อ้าวปิดประตูแล้ว แสบคอหนูแสบคอมากเลยค่ะแม่ ผมไม่โดนมึงยิงยังไงไม่โดนนี่ เว้ยแล้วเฮ้ย แล้วก็ต้องวิ่งกลับมาที่เดิมมา พระเอก ปะ มาแล้วไม่รู้ใครเป็นใครมืดมาก ใครเป็นใครกูไม่รู้ <laughs> ฟาดหมดอะ อ้าว โอ้โห ไม่คิดว่าจะเจ็บขนาดนี้ เอ๊ กูขึ้นมาทำไมนะ นี่สันขึ้นมาทำไมนะ ใครมาคุงโอ้ไปถือ เฮ้ยใครมาคุง นายน่ะเป็นใครเลยใครมาคุง เฮ้ยง้างมาจากบ้านมาโดนเฮ้ยกูง้างมาจากบ้านใครมาคุง อย่าอะไร เย้ชนะละ แต่เจ็บคอ บ้าเอ้ยสงสัยต้องจบคลิปเร็ว <laughs> อะไรวะ นายจบแล้วมั้ง รอให้มันวิ่งเข้าบ้านมันก่อนเดี๋ยวก็จบแล้ว เอาละ มันถึงเวลาที่โยแทงตะตุ่ม เอาล่ะผมคิดว่าคลิปนี้คงต้องพอแค่นี้แหละครับ <laughs> เจ็บคอไม่ไหวอะ เมื่อไหร่มันจะหายป่วยวะ โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามาสั้นๆก็พอแล้วเนาะคลิปนี้เนาะไม่ต้องเฝ้าไม่ต้องรีบ100 EP เจอกัน ใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายเด้อหำหำหำไหน